สวัสดีครับ ผมใหญ่ชาแนลนะครับ รายงาน เช็คอีกครั้ง เราชนะรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังกดรับสิทธิ์ยังไงนะครับ กระทรวงการคลังชี้แจงวิธีการลงทะเบียนและรับสิทธิ์นะครับ เราชนะสำหรับกลุ่ม 2 คือกลุ่มที่เคยลงทะเบียนและเคยใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะครับ และเราเที่ยวด้วยกันนะครับมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นจึงไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ แต่เราตรวจสอบแต่รอพิจารณาครับ แต่แค่รอตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ผ่าน www เราชนะคอมนะครับ เท่านั้นเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าตนเองได้รับสิทธิ์เราชนะนะครับ หลังจากนั้นจึงค่อยกดยืนยันสิทธิ์นะครับ ในแอป ‘เป๋าตังเมนู เจเวเลตนะครับ เมื่อยืนยันสิทธิ์ผ่านแล้วนะครับ จึงสามารถเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกได้ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วิธีการกดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอป ‘เป๋าตังมีขั้นตอนดังนี้นะครับ เปิดแอป ‘เป๋าตังนะครับ ขึ้นมาพร้อมใส่รหัส PIN 6 หลักนะครับ กดไปที่เมนู เจวเลตนะครับ จากนั้นจะเห็นแถบชื่อโครงการเราชนะนะครับ ให้กดไปที่คำว่าใช้สิทธิ์นะครับ ที่ปรากฏอยู่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ ถัดมาเป็นรายละเอียดข้อตกลงนะครับ และเงื่อนไขให้กดคลิกในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เล็กๆนะครับ หน้าข้อความยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการนะครับ จากนั้นจะให้ระบุจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบันนะครับ จากนั้นกดยืนยันจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบันนะครับ พอระบบประมวลผลเสร็จก็จะเข้าสู่หน้าการใช้งานสิทธิ์นะครับ เราชนะและใช้งานจะเห็นยอดเงินในเจวอลเล็ตนะครับ เรียบร้อยนะครับ สรุปไฮไลท์นะครับ เราชนะเฉพาะกลุ่ม 2 นะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ตรวจสถานการณ์ผิดจุดนะครับ ตรวจสถานการณ์ได้รับสิทธิ์ผ่าน www เราชนะคอมนะครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ให้กดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอป ‘เป๋าตังนะครับ และหลังจากนั้นจะได้รับวงเงินครั้งแรก จำนวน 2,000 บาทนะครับ รวมตกเบิกจากสัปดาห์แรกอีก 1,000 บาทนะครับ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 4 มีนา 11 มีนา 18 มีนานะครับ จากนั้นจะได้รับเงินโอนสัปดาห์ 1,000 บาททุกวันพฤหัสบดีนะครับ ของแต่ละสัปดาห์ไปจนกว่าจะครบวงเงิน 7,000 บาทนะครับ วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับ ใช้เงินได้วันสุดท้ายนะครับ หากใช้เงินในระบบไม่หมดนะครับ ภายในวันที่กำหนดนะครับ จะถูกตัดเงินที่เหลือไปทันทีนะครับ ไม่สามารถนำมาใช้จ่ายได้อีกนะครับ จบรายงานใหญ่ชาแนลขอบคุณครับ